The Battle สำหรับ Cool Battle ในช่วงนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยปลอดภัยมากขึ้น ให้ผู้ปกครองสามารถดูแลเด็กๆ หรือว่าบุตรหลานได้ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการใช้งานก็ต้องอยู่ในขอบเขตที่พอดีพอเหมาะด้วย ส่วนอุปกรณ์เหล่านี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยกับ Cool Battle ค่ะ ช่วง Cool Battle ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ปัจจุบันนี้เนี่ยมีข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการโดนลักพาตัวหรือว่าเด็กหายรวมถึงหลังๆเนี่ยรถนักเรียนเองก็มีความอันตรายเหมือนกันนะ
ใช่แล้วครับแล้วก็มีเรื่องของสัตว์เลี้ยงด้วยใช่ไหมพวกน้องหมาน้องแมวเดินหลงไปจากบ้านหรือว่า
ใช่ อย่าเรียกว่าเดินหลงเลย เปิดประตูทีไรนี่
ก็วิ่ง <laughs> เข้าไปเลย
วิ่งเลยจ้ะไม่แคร์เลยแม่อยู่ไหน
รวมถึงผู้ใหญ่ใช่ไหมผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ของเราเนี่ยบางทีก็แบบหลงหลงลืมลืมเดินออกจากบ้านไปก็แบบกลับบ้านไม่ถูก
หรือบางทีอาจจะไม่ได้หลงลืมแต่ว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางหรือว่าเกิดแบบเหนื่อยระหว่างทางหรือหลงทางอะไรแบบนี้ด้วยนะ
อ่า ใช่แล้วครับก็ในโลกสมัยนี้ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่เอามาช่วยเหลือในการที่แบบว่าตามหาตำแหน่ง
ค่ะ
ของไม่ว่าจะเป็นคนสุนัขหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ของเรานี่แหละอาจจะเป็นพวก GPS หรือว่าเป็น wearable หรือเป็นโทรศัพท์มือถือก็ตามสามารถใช้งานได้ตรงนี้
เยอะแยะมากมายแต่วันนี้ขอเน้นเป็นเด็กกับผู้สูงอายุก่อนละกันนะคะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวนี้จะไปฝังชิปก็ได้แล้วก็มันมีอุปกรณ์
ครับ ฝังชิป คือยิงเข้าไปเลยเหรอ เฮ้ยอย่างนั้นได้เลยเหรอ
ได้แต่เจ็บนิดนึงแต่ว่าเราก็มีฐานข้อมูล
ทำไมรู้ว่าเจ็บอะโดนฝังมาแล้ว
เราศึกษามา
อ๋อโอเค
ในฐานะของการเป็นแม่ของลูกหมา
อ๋อก็นึกว่าเอ็งนิดนึงอะไรใช่ไหมอ๋อโอเคแปลว่าเจ็บ
<laughs> กลับเข้าเรื่องของเราก่อนนะคะ
อ่ะกลับมา
วันนี้หลักๆเราจะมาเน้นโฟกัสที่เด็กแล้วก็ผู้สูงอายุซึ่งผู้สูงอายุส่วนมากเนี่ยจะค่อนข้างอยู่ที่บ้านเดี๋ยวเราก็จะมีในส่วนหนึ่งแต่ว่าเด็กเนี่ยเป็นวัยที่ต้องไปโรงเรียนต้องออกจากบ้านเพราะฉะนั้นเราต้องมีแกจิตที่จะช่วยให้ผู้ปกครองรู้สึกอุ่นใจในเวลาที่ห่างกันคือเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้เราใกล้กันได้มากขึ้นนะ
อืม ถูกต้อง อืม
คือบางคนพ่อแม่เนี่ยไม่ได้ไปส่งลูกที่โรงเรียน อาจจะเป็นฝากเพื่อนไปฝากญาติไปหรือว่าให้นั่งรถโรงเรียนไป
ใช่ อ่ะ
หรือบางทีต่อให้คุณแม่ไปส่งแล้วคุณพ่อไปทำงานคุณพ่อก็มีความเป็นห่วงลูกว่าแบบ
ถูก
ถึงหรือยัง
ใช่นะครับแล้วก็รวมถึงเวลาเย็นด้วยตัวเย็นก็ไม่ได้ไปรับเอง
ค่ะ
รถเมล์จะมาส่งก็มีใช่ไหมก็เอ๊ะถึงบ้านหรือยังกลับมาถึงกี่โมงอุปกรณ์พวกนี้นอกจากจะช่วยแจ้งตำแหน่งแล้วเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของ แจ้งตำแหน่งในช่วงเวลาต่างๆได้ด้วย
เพราะว่าบางคนเนี่ยจะมีความกังวลว่าหลังเลิกเรียนก่อนที่คุณแม่จะไปรับเนี่ยบางทีเด็กออกมาซื้อขนมหน้าโรงเรียนแล้วมีคนชักชวนไปที่ไหนหรือเปล่าหรือว่าโดนลักพาตัวอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์พวกนี้ก็จะช่วยให้พ่อแม่เนี่ยเบาใจได้มากขึ้น
ถูกต้องครับก็คือฟีเจอร์มันจะมีมากมายหลากหลายมากขึ้นสามารถใช้งานต่างๆได้นะครับอย่างเอาตัวแรกก่อนเลยนะครับอุปกรณ์แรกที่เราเอามาก็คือตัวนี้เลย LG KidsOn
นะคะ
นะครับ KidsOn ตัวนี้ หน้าตาก็คล้ายๆกับนาฬิกา
มันทำอะไรได้บ้างคะพี่
ฟังก์ชันหลักๆของมันก็คือในเรื่องของการแจ้งตำแหน่งครับ
ค่ะ
เพราะว่าโดยตัวนี้เนี่ยมันจะมีช่องใส่ซิมการ์ดนะใส่โทรศัพท์ซิมเข้าไปแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้พูดง่ายๆว่าโทรหากันได้นั่นเอง
ก็คือเด็กโทรหาคุณพ่อคุณแม่ได้ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่รวมถึงคุณพ่อคุณแม่สามารถโทรหาเด็กได้ด้วย
เอาแล้วคุยยังไงอะพี่
อันนี้มันก็จะมีแค่ปุ่มรับสายอย่างเดียวแค่นั้นเลย
อ๋อคือคุณพ่อคุณแม่โทรมาเด็กๆรับสายได้
ใช่ถูกต้องนะครับแล้วก็อาจจะเปิดตลอดเวลาอะไรก็ว่าได้ ไม่ต้องมีฟีเจอร์อะไรมากคือแค่ใส่ไว้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ตัวซิมก็จะเชื่อมต่อกับ โทรศัพท์มือถือตัว
ค่ะ
GPS ก็จะแจ้งตำแหน่ง เหมือนกับเชื่อมต่อกับตัว GPS ตลอดเวลาเพื่อแจ้งตำแหน่งใช่ไหมแล้วก็บังคับให้สามารถจะโทรได้แค่2หรือ3เบอร์เท่านั้น
ก็คือเบอร์คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ทางที่สามารถโทรออกไปได้รวมถึงเบอร์ที่โทรเข้ามาด้วยก็จำกัดเหมือนกัน
อ๋อจะโทรมาขายประกันลูกฉันไม่ได้
ใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถูกต้องนะครับ
ไม่ได้ลูกฉันไม่รับ
SMS ไม่มีคือเน้นแบบเด็กเล็กๆให้ใส่ข้อมืออย่างเดียวอะไรเงี้ยเดินไปเดินมาหรือว่าเด็กอนุบาลอะไรมาเนี่ยประมาณนี้ใช้ได้
ไม่มี ค่ะ จริงๆก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าการพกโทรศัพท์มือถือเนี่ยคือหลายๆคนมองว่าเด็กอาจจะเสียสมาธิในการเรียนเพราะว่าเอาไปเล่นหรือว่าบางทีเด็กก็เอาไปอวดกันแล้วก็
ถูกต้อง ใช่
ด้วยความที่เป็นเด็กเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูแลรักษาของดีขนาดนั้น
ใช่ครับแล้วก็บางโรงเรียนก็ไม่ให้ใช้ด้วยนะครับ
ใช่
ประถมนี่ก็ห้ามใช้มือถือแบบว่าต้องเก็บเข้าล็อกเกอร์หรือว่าให้อาจารย์ก่อนตอนเช้าที่โรงเรียนอะไรเงี้ยก็มี
หรือมันเคยมีกรณีฝากอาจารย์ไว้แล้วไปเอามาอ้าวตอนเอาไม่อยู่แล้ว
อะไร <laughs> มีด้วยเหรอ
หายไปไหน มีมันเคยมีเคสอย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นกังวลนะ
อ่ะ เรื่องความปลอดภัยเพิ่มเติมตัวนี้ก่อนนะคิสออนนะครับก็นอกจากโทรออกรับสายได้แล้วมันมีประโยชน์ยังไงถ้าเกิดว่าเด็กไม่ได้รับสายหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องความปลอดภัยนี่ก็จะมีฟังก์ชันที่บอกว่าถ้าเราโทรหาเด็กแล้วไม่รับสายใน10วินาที มันจะเปิดไมค์อัตโนมัติ
คือคุณพ่อคุณแม่จะได้ยินเสียงรอบข้างเลย
รอบข้างเข้ามาเลยฟุบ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 ว่าตอนนั้นมีอะไรอะไรคุยกันคือไม่ต้องรับสายไม่ต้องกดรับก็ได้แล้วมันจะเข้ามาเลย
อยู่ไหน แล้วจินตนาการ
มีเสียงอะไรอยู่บ้างมีเสียงทีวียิงกันปังปังปังก็คิดว่าลูกตัวเองอยู่ในสงครามหรือเปล่า
จริงๆเปล่านั่งดูทีวีอยู่บ้านเพื่อนเพลิน
ไม่ใช่นั่งดูทีวีอยู่ นะครับแล้วก็สามารถจะเช็คได้ตลอดเวลาจากสมาร์ทโฟนของเราเอง
ค่ะ
เข้าไปกดตึ๊บขอ location หน่อย มันก็จะส่ง location มาทาง SMS แล้วก็แจ้งระบุตำแหน่งมาบนแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน
ค่ะ
ว่าอยู่ที่ไหน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับตั้งเวลาได้ว่า
ค่ะ
แจ้งตำแหน่งตลอดเวลาเลยนะตอนเช้า 10 โมงตึ้ง SMS เข้ามาที่เครื่องแล้ว
ลูกอยู่ไหนตอน 10 โมงควรจะถึงโรงเรียนแล้ว
เที่ยง 6 โมงเย็นอะไรเงี้ยมาหมดได้ตลอด
อ๋อ
อยากเช็คเมื่อไหร่ก็เช็คได้นะครับอาจจะโรคจิตกันไปเลยทีเดียว แต่เช็คมากไปก็เหนื่อยนะ
แต่ก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยคืออาจจะไม่ได้เช็คตลอดหรอกแต่ก็ดูว่าเด็กไปถึงโรงเรียนแล้วแล้วก็เด็กออกจากโรงเรียนแล้วถูกต้องตามที่เราส่งคนไปรับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วครับ
นะคะส่วนอีกหนึ่งตัวอันนี้เนี่ยถือว่าเป็น เรียกว่าพวงกุญแจดีกว่า
อืม
เหมือนพวงกุญแจอันเล็กๆเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะมีชื่อว่า Snow Fox ค่ะเป็นโปรเจกต์ระดมทุนใน Indiegogo ซึ่งโปรเจกต์นี้ถือว่าเป็น gadget น่ารักน่ารักนะคะเอาไว้ใช้ติดตามตัวเด็กมันจะคล้ายๆกับ Kids On เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยเด็กๆจะไม่สามารถโทรหาคุณพ่อคุณแม่ได้
อ๋อ
แต่มันจะเป็น GPS ติดตามตัวแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันทั้งบน iOS แล้วก็ Android นะคะแล้วก็ดูได้ว่าตอนนี้ลูกเดินทางไปถึงที่ไหนแล้ว
อือฮึ
แล้วก็ดูได้ด้วยว่าเอ้ยตอนนี้ลูกเดินออกนอกเส้นทางนี่คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถโทรไปหาคุณลูกได้มันก็จะเป็นตัวไมค์เปิดขึ้นมาเลยนะคะ
อืม แล้วก็คุยกันแบบ speakerphone อารมณ์ประมาณนั้นเนาะ
ก็คุยกัน speakerphone นะคะแต่ว่าถ้าสมมุติเด็กๆรู้สึกเอ้ยไม่ปลอดภัยอ่ะอยากแจ้งคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถกดปุ่มไปที่โทรศัพท์รูปโทรศัพท์ที่อยู่ในเจ้าตัว Snow Fox มันก็จะไปเด้งแจ้งเตือนให้คุณพ่อคุณแม่โทรกลับหาเด็กๆ
อ๋อไม่ได้ auto แบบยิงมาเลยเหรอไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ
ไม่ คือมันจะเป็นเหมือนตัวส่งสัญญาณเฉยๆอะค่ะ
แค่นั้นใช่ไหมครับ
ใช่มันจะโทรกลับไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็โทรกลับไปหาเด็กๆได้ก็ถือว่าเป็นแกจิตอีกหนึ่งตัวที่เปิดระดมทุนกันอยู่แล้วก็ราคาก็ไม่ค่อยแพงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายๆคนก็บอกว่า2ตัวนี้มันก็ฟังดูดีอะนะแล้วขายในไทยปะคะ
อืม ถ้าจะว่าแบบนั้นก็จริงตัว Kiss On เนี่ยก็ LG ไม่ได้เอาเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับแต่ว่าก็มีพวกนาฬิกาคล้ายๆแบบนี้ในบ้านเราหลายยี่ห้อพวกโปโม่พวกอะไรแบบเนี้ยก็
ค่ะ
พอมีวางจำหน่ายอยู่
ถ้าไหนๆเนี่ยต้องซื้อให้ลูกเพื่อการศึกษาเข้าเว็บไซต์หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันในการเรียนรู้ต่างๆอยู่แล้วเนี่ยมือถือมันครบจบกว่าหรือเปล่า
อืม ถูกต้องนะครับเพียงแต่ว่าแล้วจะแก้ปัญหาเรื่องของเด็กเอาไปเล่นเกมทั้งวันคือให้พกไปโรงเรียนก็จริงแต่ว่าตอนเช้าถึงเวลาก็นั่งเล่นเกมพอเที่ยงก็โทรหาก็เล่นโทรหาไม่ได้แล้วเพราะแบตหมดเล่นเกมแบตหมด
<laughs> สรุปคือเอาไปทำไมเอาไปเล่นเกมอย่างเงี้ยเหรอคุณพกสายชาร์จไปด้วยนะลูก
<laughs> เออนั่นน่ะสิ เดี๋ยว
ไม่ได้
โรงเรียนต้องมีปลั๊กให้เสียบครับเอ้า
คือมันมีแอปพลิเคชันนะคะเป็นบริการอย่างของ AIS เนี่ยเขาก็จะมี Safe and Care ก็คือเป็นบริการที่ให้คนในครอบครัวดูแลกันได้แม้ห่างกัน
อืม ดูไงอ่ะ
ก็คือ1แอปพลิเคชันจะ sync กับคนในครอบครัวสมมติมีเก่งมีพ่อมีแม่3คน sync กัน
มีผมด้วย
เราไม่ใช่ครอบครัวเดียวกัน แล้วสมมติคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงลูกไปทำงานหรือยังก็สามารถดูได้คือดูได้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนนะคะแล้วก็ตั้ง safe zone อย่างเช่นที่ทำงานเป็น safe zone เวลาที่เก่งเข้าที่ทำงานปุ๊บมันก็จะ alert ไปหาคุณพ่อคุณแม่เลยว่าอ๋อลูกถึงที่ทำงานแล้วนะไม่ต้องห่วงโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องกดไปแจ้งและสิ่งที่พี่พัดกลัวก็คืออ้าวแล้วถ้าเด็กไปแบบเล่นสมาร์ทโฟนแบตหมดถูกไหม
ถูกถูก ใช่
มี parental control ค่ะก็คือกำหนดได้เลยว่า เล่น YouTube ได้เท่านี้ชั่วโมง พอหมดจากนี้ไปเล่นไม่ได้แล้วนะบล็อกตัวเองทันทีเนี่ยแหละค่ะก็คือ gadget ที่เรามาฝากกันที่จะช่วยให้คุณผู้ปกครองสามารถดูแลบุตรหลานได้มากขึ้นยังไงก็ลองเอาไปเลือกใช้กันดูนะคะ เนี่ยแหละค่ะ รายการ The Battle ในค่ำคืนนี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยคงได้ไอเดียไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ device ที่ช่วยดูแลเด็ก ๆ แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับพร้อมเพย์มากขึ้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ The Battle แล้ว ยังไงสามารถกลับมาติดตามรายการ The Battle ได้ใหม่ทุกเที่ยงคืนวันอาทิตย์แบบนี้ทางช่อง Nation TV ค่ะ ระหว่างสัปดาห์ถ้าเกิดอยากติดต่ออยากสอบถาม หรือว่าอยากจะคอมเมนต์รายการแล้วก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ตามช่องทางโซเชียลดังนี้เลยสำหรับวันนี้เก่งขอตัวลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์นะคะ The Battle.